สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมบ่าวอีสานขนานแท้ครับ มื้อนี้คือเก่าและเช่นเคยครับผมเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเลี้ยงหนูครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงหนูครับของแม่ทองม้วนครับผม ซึ่งครั้งก่อนก็ได้มาถ่ายรีวิวไปนะครับเนาะ ก็เป็นผลตอบรับที่ดีครับที่คุณป้าได้ มีแบ่งหนูไปนะครับ ก็หลายหลายชุดนะครับเนาะ หลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับคุณป้าได้ขยายเพิ่มอีกครับจากแปดสิบบ่อ มาเป็นร้อย สิบสองบ่อนะครับเนาะ ตัวเลขก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือว่าผมจะพามาดูความสำเร็จนะครับเนาะ ในอาชีพของการเลี้ยงหนูนะครับ ในวัยของคุณป้าก็ประมาณเจ็ดสิบปีนะครับสามารถเลี้ยงหนูได้ สร้างเงินได้นะครับแล้วก็ขยายบ่อนะครับได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเขาไปคุยพูดคุยกับคุณป้ากันครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้นะครับผมก็จะมาสื่อให้เห็นว่ามันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับแล้วก็สามารถ เป็นอาชีพหลักหรือว่าเป็นอาชีพเสริมก็ได้ดีนะครับป้าเนาะ
จ้าได้จ้า
อืม เลี้ยงแล้วมีที่ขายเนาะป้าเนาะ
จะมีเขาโทรมาซื้อหนูเนื้อนี่ถ้าถ้าทำให้เขานี่เขาโทรซื้อเรื่อยเลยแต่เราไม่ได้ทำไง
อ๋อป้าทำอาจอาจจะไม่ไหวเนาะป้าเนาะ
จ้าจ้า
อืมก็เลยขาย
เขา เขามาเอาไปเป็นๆแล้วก็ไปทำเอง
เอาไปเป็นๆนะครับเนาะ
จ้า
อืมวันนี้ก็จะพามาดูนะครับหนูสวยๆงามๆนะครับของป้าตอนนี้เป็นไงบ้างครับอากาศร้อนมีผลกระทบกับหนูไหมครับ
ก็ ร้อนฝนตกมั่งร้อนมั่งก็ไม่เป็นไรมันกันมันเคยอยู่ในรู
ครับเนาะมันมันก็ยังอยู่ได้นะครับเนาะ
จ้า จ้า
ให้ลูกไหมครับตอนนี้
ก็ให้เรื่อยๆเนี่ยเริ่มจะออกแล้วเนี่ยเริ่มออกวันเมื่อวานนี้วันนี้เอ่อเราพอดีจะย้ายจะย้ายลูกที่ได้เดือนนึงออกเพราะว่าพอรออีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ออก
ครับ อืม
ออกทับกันเดี๋ยวเรา
ครับ
จับยาก อันนั้นนี่ไอออกได้หลายวันแล้วนะลูกก็สงสัยได้
อืม
พอเอามาใส่สี่วันออกเลยอันเนี้ย มันจะทับเก่ง
อันนี้เนาะ
จ้ะ
อืม หนูเล็กเนาะให้ลูกดีเนาะ
จ้ะ หนูเล็ก
อ๋อออกแล้ว
หนู
อืม
ตัวผู้ตัวตัวเมียสาม
ครับ
ลองดูใส่เยอะๆหน่อย <laughs> มันคอกมันจะได้ไม่เปลือง อืมเดือนนึงแล้วอืม
อันนี้เนาะ
จ้า
หนูเดือน
จ้าพอได้เดือนแล้ว
อืม
เดือนแล้วก็แยกออกมาน้องมันก็ออกมา
ครับ หนูเดือน
อืม <laughs> กำลัง
เยอะเลยเนาะครับเนาะ
จะ ยี่สิบหกตัวอันเนี้ย
ยี่สิบหกตัว
จ้ะ
วงบ่อใหญ่นี่วงวงบ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
วงบ่อร้อยยี่สิบจ้ะ
ร้อยยี่สิบเซนเนาะ
จ้ะ บ่อร้อยยี่สิบ
เอาไว้ใส่หนูขุนเนาะครับเนาะ
จ้าหนูรวมหนูหลายๆตัว
อืม
ถ้าหนูน้อยเอาหนูพ่อหนูแม่ก็ใส่คอกแปดสิบจ้ะ
คุณป้าฝั่งนี้นะครับเนาะที่ว่า ลงบ่อเพิ่มนะครับเนาะ
จ้าลงบ่อใหม่เพิ่ม
เลี้ยงไว้ใต้ร่มไม้นะครับเนาะ
จ้าใต้ร่มไม้ฝนตกก็ไม่เปียกแดดออกก็ร่ม
แดดออกก็ร่ม
<laughs> เอาไปขุนพักเดียวมันก็ใหญ่แล้วเนี่ย ตัวผู้
อืม อันนี้ไซส์กี่เดือนครับนี่
สามเดือนจ้ะเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้ว
สามเดือนเนาะ
จ้ะ
อืม
ตัวผู้ ต้องเลี้ยงหู ถ้าเราจะขายหนูขุนเราต้องเลี้ยงหัวอาหารอีก
อืม
จะไว้ทำหนูพันธุ์ก็เลยไม่ค่อยให้มันอ้วน นี้
ถ้าเกิดทำพันธุ์นี้ไม่ต้องเลี้ยงให้อ้วนเนาะ
จ้ะ นี่หนูอันนี้เพาะก่อน ก่อนอีตัวอีคอกนั้นหน่อยนึงเนี่ย
ครับ
เดือนกว่าเหมือนกันเกือบสองเดือนเหมือนกันเดือนกว่า นี่ก็ตัวผู้
อืม สวยนะป้าเนาะ
จ้ะตัวสวยกำลังสวยเขาบอกว่าสวยจังนะ
สวยเนี่ยผมก็ว่าสวยยาวนี่โอ้โหผสมพันธุ์ได้ดีจัง
อืม อืม
แล้วทำไมป้าไม่เลี้ยงให้มันอ้วนนะครับหรือว่ามันยังไง
เลี้ยงอ้วนกันมันกลัวมันจะไม่มีลูก <laughs> ไม่ค่อยขยันทับ
อ๋อ
แต่ตัวนั้นน่ะมีออกลูกสักทีนะอ้วนตุ๊บเลยนะใส่โลกว่านะ
ถ้า ครับถ้าเกิดเลี้ยงให้อ้วนแล้วมันไม่ทับเนาะ
<laughs> ถ้าอ้วนเกินมันจะไม่มีลูก
อืม จะไม่ทับเลยเหรอเนาะ
จะไม่มันไม่ค่อยขยันทับ
อืม
อ้วนเกินขี้เกียจ <laughs> นี่ลูกอ่อน นี่ตัวนี้ก็ได้เดือนแล้วเนี่ย ว่าจะแยกไม่ได้แยกเลยเนี่ย ไวจังนะเนี่ย
เดือนเนาะ
อืม
อืม
จะต้องแยกออก
อันนี้หญ้าที่ปลูกไว้ข้างๆบ่อเนาะครับเนาะ
จ้า
ปลูกไว้เยอะเลยนะครับเนี่ย
ลูกคาบนมไปนู่น <laughs> กำลังท้องใกล้ใกล้จะคลอดแล้ว
อืม ท้องเนาะ
จ้ะท้อง ใส่มันทับไปก่อน
ครับ
เอออันนี้ลูก นี่ลูกก็ได้เดือนหนึ่งแล้วนะเนี่ย เล่นน้ำ เดี๋ยวว่าจะแยก เดี๋ยวใกล้จะออกแล้ว
ครับ
เอา เอาตัวน้อยออกอันนี้ อันนี้ออกเมื่อวานก่อนมั้ง อืมยังดำๆอยู่นะ สองสามตัว <laughs> น้อย
สองวันก่อนนะ
อืมสองสามวันแล้ว
ครับ
นี่ได้เดือนแล้วเนี่ย
อืม
กำลังดื้อ นี่นะตัวใหญ่ <laughs> สามตัว
อืม รอแยกเนาะ
จ้ะโลแยก อืมอืมอืมเดี๋ยว สุก
ครับเราก็ได้เข้าเยี่ยมชมฟาร์มนะครับของคุณป้าแม่ทองม้วนนะครับ นะครับ ก็ได้ความรู้ไปนะครับเนาะ
จ้า
สำหรับการเลี้ยงหนูนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ดูป้าเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ว่าป้าอายุเยอะเยอะแล้วนะครับ ก็ยังสามารถเลี้ยงได้นะครับ คุณป้าอยากจะฝากอะไรถึง ผู้ชมไหมครับเผื่อเขาต้องการจะเลี้ยงเผื่อมือใหม่ที่สนใจครับ
จ้ามีใครอยากต้องการได้รับความรู้ก็โทรมาถามก็ได้ค่ะ
โทรโทรมาปรึกษาได้นะครับเนาะ
จ้าจ้า
หรือจะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มก็ได้นะครับเนาะ
จ้ามาเยี่ยมมาดูมาซื้อก็ได้ขายไม่แพงหรอก
ขายทั้งหนูเนื้อแล้วก็หนูพ่อแม่พันธุ์นะครับเนาะ
จ้า จ้า
โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณป้ามากครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ